ญาญ่าเปิดใจครั้งแรกหลังเตรียมโกอินเตอร์เล่นหนังฮอลลีวูด ตื่นเต้นเอามากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกดังญาญ่าอุรัสยาหลังมีรายชื่อเตรียมรับบทนางเอกในหนังฮอลลีวูดแบบเต็มตัวครั้งแรกใน Home Sweet Home ผลงานภาพยนตร์ที่รีเมคจากเกมดังสัญชาติไทย ประกอบกับนักแสดงชื่อดังอีกหลายราย ทั้ง ไมเคิลลี่ โมโรเน่ พระเอกดังจากซีรีส์ 365 Day และ Subservence ร่วมด้วยกับวิลเลียม มอสลีย์ นักแสดงนำจาก The Chronicle of Narnia และยังมีนักแสดงฝั่งเอเชียอย่างอเล็กซานเดอร์ลี อดีตสมาชิกวง U-KISS มาเสริมทัพความปังอีก ซึ่งญาญ่าเปิดใจถึงความรู้สึกว่า ตื่นเต้นมากๆ ถ่ายปีนี้แน่นอน เป็นหนังฮอลลีวูดเลย พูดภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ดีใจที่เขาเลือกเรา ดีใจมากๆ ปุบปับดี อยากเปิดกล้องเร็วๆนี้มากๆ ต้องไปแคสไหมหรอ ไม่ขนาดนั้น แต่ก็มีการพูดคุยเรื่องบทในระดับหนึ่งไว้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย แต่เห็นรายชื่อแล้วก็ดีใจ รู้สึกว่าทุกคนเหมาะกับบทที่ตัวเองได้รับมากๆ ก็น่าจะสนุก บทท้าทายขนาดไหนหรอ หนูไม่รู้ว่าหนูพูดได้แค่ไหน แค่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักจากเรื่อง Home Sweet Home มาประมาณนึงแล้ว ย่าเองก็ต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับโรคนี้ ตื่นเต้น ยังมีการพูดคุยกันเฉยๆ แต่ตื่นเต้น ขอบคุณมากๆ ต้องติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไร